กระแสตอบรับเป็นยังไงดีมากๆ เวลาหนุ่มแบบเดินไปไหนมาไหนคนมักจะทักบอกพี่หนุ่มขอคุยด้วยหน่อย ขอคุยเรื่องยาสีฟัน Wonder Smile พี่ใช้จริงไหม อันนี้คำถามแรกนะ ใช้แล้วดีไหม หาซื้อยากหรือเปล่า โอ้โหอยากจะบอกทุกคำตอบ อยากจะบอกทุกคำถามที่ถามมาเลยหนุ่มแบบใช้จริงๆหนุ่มแบบกล้าการันตี และที่สำคัญเนี่ยเวลาเราชอบคนในบ้านต้องชอบด้วย ถึงได้กล้ามาบอก ไม่ใช่ว่าเราชอบแล้วคนที่บ้านใช้ไม่ได้ไม่ได้นะหนุ่มแบบลองดูแล้วก็ซาวเสียง search ข้อมูลเลยนะในบ้านเป็นยังไงบ้าง ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือยาสีฟันที่ดีที่สุดในโลกหล้า หนุ่มขอการันตีนะคะ และครอบครัวการันตีช่วยกันเลยว่าหลอดนี้หลอดเดียวใช้ได้ยาวนานถึง ห้าร้อย ครั้ง สามถึงสี่ เดือนเลยนะ ส่วนราคาหลักร้อยค่ะ เอาอย่างนี้เหมือนนุ่มแบบมีหมอฟันประจำตัว คุณปลื้มไหมคุณชอบไหมเพราะปกติเราจะต้องไปขัดหินปูนทุกๆ กี่เดือนก็ว่ากันไป และที่สำคัญคนที่ดื่มชากาแฟ น้ำอัดลมโกโก้ หรือแม้แต่คนที่สูบบุหรี่ แนะนำหลอดนี้หลอดเดียวเลย คุณจะหมดปัญหากลิ่นปาก เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าคนสูบบุหรี่เนี่ยคือต้นกำเนิดของกลิ่นปาก ลมหายใจคุณออกมาขึ้นข้างๆนี้นะ หลอดนี้หลอดเดียวจบเลย และที่สำคัญไม่ต้องไปหาหมอฟันบ่อยๆ อย่าลืมนะคะว่าการฟอกสีฟันให้ขาวจั๊วะหรือแม้แต่การขัดหินปูนแต่ละครั้ง คุณใช้เงินหลักพันถึงหลักหมื่นนะคะ แต่สำหรับ Wonder Smile ของเราเป็นหลักร้อย คุ้มแสนคุ้มนุ่มบอกเลยว่าการใช้ครั้งนี้การลงทุนครั้งนี้กับฟันของคุณเนี่ยมันสุดคุ้ม อีกคำถามหนึ่งยอดฮิตว่าในนี้เนี่ยเขาใส่อะไรบ้างนุ่ม confirm เลยว่าสมุนไพรทั้งหมด สิบสอง ชนิดสำหรับช่องปากคุณโดยเฉพาะ วิตามินอีก สาม ชนิด เรียกว่าเป็น two in one เลยก็ได้ เพราะว่าหลังจากคุณแปรงฟันเสร็จแล้ว คุณไม่ต้องใช้น้ำยาบ้วนปากเลย หลอดนี้หลอดเดียว และนี่คือตัวช่วยที่ทำให้หนุ่มแหม่มและครอบครัวมั่นใจ บุคลิกภาพของเราดีขึ้นหนุ่มแหม่ม confirm ค่ะ ยาสีฟัน Wonder Smile อีกหนึ่งคำถามที่หลายคนถามว่าหาซื้อได้ที่ไหน บอกตรงนี้เลยค่ะว่าหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยเลยค่ะ